ช่วยได้ดีมากๆในการแตกยอดแตกกิ่ง เปิดตาดอก ช่วยเร่งดอก เร่งผล จะช่วยในการแตกกอ ทำให้ตะไคร้หัวใหญ่ หัวใหญ่มากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแม่อ้อยทำสวน วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ วัตถุดิบหาได้ง่ายๆในครัวเรือน ปุ๋ยชนิดนี้เทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรียสูตร สิบหก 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 ค่ะ จะช่วยเร่งการเปิดตาดอก เร่งดอก เร่งผล เร่งให้พืชแตกกอแตกกิ่งได้ดี ไปดูกันเลยค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง วัตถุดิบก็คือน้ำซาวข้าว กากน้ำตาล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลสามารถใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ เราเตรียมขวดเปล่ามาสองขวด ขวดนึงเราจะใส่กากน้ำตาล ขวดนึงจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนนะคะ สามช้อน น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ ต่อไปเราก็จะเทน้ำซาวข้าวตามลงไปนะคะ เราใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เป็นช่องว่างของก๊าซนะคะ กากน้ำตาลเราใส่สามช้อนเท่ากัน แต่เนื่องจากว่ามันมีความเหนียว เราก็จะนำมาแยกละลายต่างหากนะคะ จากนั้นเราก็จะกรอกใส่ขวดนะคะ ก็จะปิดฝาทั้งสองขวดให้แน่น เสร็จแล้วเราก็จะเขย่าเขย่า ให้น้ำตาลละลายกับน้ำซาวข้าวนะคะ ขวดนี้ก็ทำเหมือนกัน คายฝาออกเพื่อระบายก๊าซ นำไปเก็บในที่ร่ม หนึ่งถึงห้า วันแรก เราจะทำการเขย่าและคายฝาออกทุกครั้งเพื่อระบายก๊าซ เก็บไว้อย่างน้อย เจ็ด วันจึงนำมาใช้ ส่วนพวกนี้เราทำไว้เกิน สิบ วันแล้วนะคะ สังเกตตรงขอบขวดนะคะ จะมีคราบขาวๆ นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะคราบขาวๆนะคะ นี่ พวกนี้พร้อมนำมาใช้ได้เลย อัตราส่วนในการใช้ หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ น้ำเรา สอง ลิตร แล้วก็ใส่ สอง ช้อนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปราดรดพืชผักของเราได้เลยค่ะ นำมาราดรดต้นมะนาว ช่วยได้ดีมากๆในการแตกยอดแตกกิ่ง ใช้กับต้นพริก จะช่วยเปิดตาดอก ช่วยเร่งดอก เร่งผล ราดรดตะไคร้จะช่วยในการแตกกอ ทำให้ตะไคร้หัวใหญ่ ดูนี่ค่ะ หัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ราดรดเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไง มาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ